สวัสดีครับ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  อันบ่แม่นหยังเนี่ยอยู่ดังนี่เป็นสิวครับพี่น้อง ที่ถือเลขไงวะคือเป็นสิวเดี๋ยววุ นะครับ เงียบเข้ามาบ่ เนาะเก็บเนาะบาทที่เนี่ย น้ำไทยรูปพระจังตั้ง อ่ะสวัสดีครับพี่อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นเฟซอยู่กดแชร์นะเด้อ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์เฟซก่อน ผู้ใดถ่าโดนก็มูอยู่นี่ ผู้ใดถ่าโดนก็มูขอให้ถึงเลขหลายก็มูเด้อ <laughs> อ่ะ กะเข้าเรื่องกันเลยครับตอนนี้กะ บ่าย 3:30แล้วเอาคือมาตะโดนโดนบุญ ผู้ใดถ่ายรูปบ่ท่านเมื่อกี้เดี๋ยวเขาจังถ่ายรอบสองเนาะครับเนาะเดี๋ยวพี่น้องเพื่อนจะถ่าโดนกันนะครับเนาะผู้ลังคนก็อยู่บ้านไกลนะครับก็จะได้เดินทางเมื่อ ถามคำแรกก่อนซื้อได้บ่เนาะเลขงวดนี้ ครับ <laughs> อาจารย์ก็ถือใจครึ่งคือกันก็ซื้อคือเก่าครับมื้อนี้ นะครับเมื่อคืนนี่ไปย่างกาชาด101เห็นหน้าไผกับแปดเด้ออาจารย์แปดเด้อแปดเด้อคิดในใจห่วยถ้าบ่มาสิได้มาย่างอีกบ่บาทที่นี่นะน้องนะครับเนาะ แปดเด้อแปดเด้อไปพ่อเจ๊แขกกันที่เราขายขนมครกอะแปดนะนะ ทั้งตื่นเล่านะครับ แต่ว่าไปย่างกาชาดก็อยากอายครับพี่น้องก็เจ้าให้ของฝากอ้อมงานอยู่ เอาทีมงานไป13คนนี่ถือของฝากพี่น้องมีแต่คนถือผู้ละแสนมาแม่พ่อค้าแม่ค้าแม่ครับ เพื่อนเก่าอีหยังฝากเนี่ยจนผมไม่ได้ซื้อผมก็อยากอายเอานะครับ เพื่อนก็ถือหลายถือ79เนาะงวดนี้ก็ขอให้มี8นะครับก็ ต้องย้ำอีกครั้งว่า1 กุมภาพันธ์ 2567เนี่ยเลขเนี่ยมีเข่ามีหลุดนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางนะครับเข้ากับสนับสนุนลอตเตอรี่นะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเนาะอย่าไปทุ่มซื้อมากมายนะครับเอาพอดีพอดีนะครับจังสิ บ่เดือดร้อนเจ้าของนะครับ1 กุมภานะครับย้ำอีกครั้งเลขเรานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับกับ8คือเรายังยืนยัน8อยู่มี8อย่างแน่81 87 84 80 81 87 84 80 4คู่อย่าตัดออกซื้อได้ให้เอาเมื่อผู้ใดตัดออกมันจะออกตัวนั้นนะครับมันมักเป็น3ตัวมี817กับ814ส่วนตัวแถมก็คือ878ที่แถมมานะครับ ส่วนเม็ดเดียวคือ8118นะครับ แต่ว่าบัดที่นี่ก็ฝันพร้อม ถามว่าฝันเนี่ย มันฝันดีบ่ล่ะมันมีสิวมาขึ้นอยู่เนี่ยพี่น้องถือเลขไงบ่วะ อันมือนี่มันเศร้าเจ็บเลยเด้เพราะว่ามือวานไผเคยเป็นสิวอยู่ดังมันเจ็บสุดเด้เนี่ย ถือตัวยังบ่เจ็บซ้ำเป็นสิวอยู่ดังได้ด้วยนี่นะครับ ล่างหน้าก็บ่ได้มือวานแต่มือนี่มันบ่เจ็บแล้วนะครับก็คิดว่าโอ้สิมีโชคบ่อยู่ซื่อมันมาขึ้นไหมครับมันมาขึ้นว่าเป็นสิวแตกเปล่าบ่ ฝันนะครับฝันก็คือเล่าไปแล้วล่ะกับฝันว่าติดคุกนะครับ2คนกับน้องไทเกอร์ไม่ไปใส่อีกบ่เนี่ยนะครับติดคุกอยู่2คนนะครับถือขังนะก็เลยถามว่าขังเนี่ยมันแปลว่าหยังลูกน้องเลยว่าขังแปดไอ้นะเนี่ย อ๋อเคยได้ยินคือกันนะดอกขังแปดก็เลยบอกปูว่าปูขังแปดไว้แล้วขังไว้เด้อยาขังหนีก็บอกเราแล้วนะครับ แล้วก็ในฝันนั่นถือล็อกกำไลอยู่ขาข้างซ้ายข้างล่าง ก็เลยน่าจะแปลว่าปูล็อกล่างมาให้ก่อนอยู่ขาซ้ายเลขน่าจะอยู่8นี่น่าจะอยู่ตัวหน้า น่าจะอยู่หลัก10ก็คือตัวหน้า แต่ก็อยู่ล่างก็น่าจะมาล่างก่อนกับปูเอาล่างก่อนให้ผมเนี่ยจะให้ผมรุ่นตะบ่นหลายคือยังหวดเมื่อกี้ล่างบ่เขาผมก็สิเงี้ยวหยอดอยู่ผู้นึงก็เลยนะครับเนาะ กะแล้วก็มีมูมาเยี่ยมผู้นึงชื่อว่าบักเอนะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยผมฝันเพิ่ม ว่าในฝันมีคนมาบอกเลข4ผมจำบ่ได้ว่าเป็นไผในฝัน ผมก็เลยจะจับ8 4ใส่เลยนะครับ <laughs> สิวกับซีสิแหมมานี่ เพื่อคอนที่แจ้งนี่ผมจำบ่ได้ว่าผู้ใดมาบอกแต่ มีสีน้ำเด้อมานะว่าผมบอกกูว่าผมอยากได้อีกตัวหนึ่ง ก็เลยเอาใส่8เขาก็จะเป็น8 4แล้วก็ งูมาเยี่ยมผู้หนึ่งกับ8 1 4จังสิมันจะเป็นตัวเด่นเขาเลยนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็อั้นคือเก่าแหละพี่น้องนะครับ กะเลขทูบ อ่ะเลขทูบมื้อนี้กะ ยกมือคือเก่ามันยังเบาบ่ได้มืออื่นยังสีเบาได้นะครับอ่ะท่องตามเด้อพี่น้อง นี่อันเห็นผู้สาวสิยกจังสิ แม่แซวบางทีเห็นผู้สาวว่าหันหน้ามาทางพี่เลยเนาะมานะ นะครับจะแซวแห้งนะเมียผมสิได้ยิน นะครับกะเลขทูบก็คือผมบอกปูว่าขอตัวแรกเลขจะออกหยังให้ขึ้นตัวแรกมันก็ขึ้น8มันก็ขึ้นมา8แต่ว่าเลขทูบกับมาเป็นตัวเนี้ยมาเป็นเลขในหลวงเนาะแต่ตัวเนี้ยผมปล่อยมือแรกเลย แต่พี่น้องเลขหามนี่อันเหมือน8 1 8 8 7 8 8 0 8อันหมด ไอ้บ่าวท่านนี่เราดักทางถึงมา2งวดแล้วงวด5 4 4น่ะแล้วก็ถือ3ตัวนะครับ50,000งวดเมื่อกี้แล้วก็ถือ3ตัวอีก7 9 7งวดนี้แล้วว่าเราสิซื้อ8 7 8 8 1 8ไม่ได้ซื้อซ้ำมันอันแบบนี้นี่จะจื้อว่ะ เขาเหลือเท่าไหร่เนาะบาทแล้วเหลือบ่กี่ร้อยครับเหลือ200 3ตัวเหลือ200ก็ยังมี ผมก็ซื้อคือเก่า <laughs> นะครับด้านอันเหมือนเลยมันมีตัวหนึ่งบ่อัน884บ่อัน นะที่ผมเบิ่งมือคืนนะครับแต่ลอตเตอรี่งวดนี้ปกติในแอปเป๋าตังหรือว่าลอตเตอรี่พัดเนี่ยผมจะได้งวดนี้ผมไม่ได้จักใบ ผมเอาว่าท่านเขา มันกระดังแห้งนะครับลูกศิษย์อยู่กรุงเทพนี่โทรมาให้ลูกน้องผมส่งไปรษณีย์ไปให้ อยู่กรุงเทพบ่มีเลยนะครับเลข8ผมก็เลยคิดในใจปูเอ้ย ถามว่ามาเนี่ยมันจะคล้ายๆ0 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยปูสนอก งวดนั้นเขาวางในศูนย์พ่อมึงบอกเห็นนอนนั่นงวดนั้นงวดนี้เขาจะว่า8พ่อมึงเนี่ยได้ปู กะ ก็เลยไปขอปู่ก้อนหนานั้นต้องยอมรับว่างวดนี้มันดังคักแล้วผมถือด่าคักบอกว่ามึงอ่ะคือเฮ็ดเลขอันแท้ ผมก็เลยจนว่าเฮ้ย สิขอให้มันเข้าอยู่บ่ตอนแรกผมคิดจังซี่เลยเพราะว่ามันสิได้ลดกระแสลงแต่พี่น้องว่าซื้อว่าอะไรก็สร้างให้เขาไว้ก่อนก็เลยไปบ่นปู่แล้วแล้วก็มีลางสังหรณ์แล้วว่าให้8มาเด้อปู่เด้อแต่เขาบ่ฮู้ดอกว่า8หยังนะครับก็ขอให้มาไปก่อนเพื่อ คันเขาอีกงวดนี้เขาจะย่านผมฮอดมือตายแล้วเขาก็จะบ่ขายอีกตลอดชีวิตเขาเลยคันเขาอีกแล้วเนี่ย นะครับเนาะก็เลขวิ่งเฮา14งวดนะครับนับตั้งแต่1กรกฎาคมมาเป็นมาจนมาถึงวันนี้ก็คือ14งวดเราหลุดงวดเดียวนะครับก็คือ1พฤศจิกาที่บอกว่า0ล้านเปอร์เซ็นต์คนหูจักผมงวดนั่นล่ะงวดนั่นน่ะบ่เข้าครับพี่น้องบ่มาเลยนะครับ คนด่าอ้อมทีบอ้อมแดนอยู่บ่กล้าไปฮอดตลาดนะครับ งวดนี้กับ8นี่ก็ดังก็ศูนย์อีกบาทที่นี่ดังทั่วประเทศออกข่าวทุกช่องบะนี่นี่แล้วก็คนเบิ่ง TikTok ก็มีได้ 6-7 ล้านวิวนะครับ กะ มาที่บ้านยังลืม อ่ะมื้อนี้กะเดี๋ยวจะทำการเปิดดวงให้เนาะนะครับเนาะ ผู้ลังคนเนี่ยเวลาผมไลฟ์สดเอาโทรศัพท์จี้หัวโยงสิอยู่เฮียนนะครับ จี้จนผัวถามเจ้าเฮ็ดหยังอ่ะ เจ้าเฮ็ดอีหยังอ่ะลูกก็ถามมา ผัวก็นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่นำกันเนาะเห็นเมีย ดู อาจารย์ว่าเบิกเนตรนะ ผมคิดภาพไปผมก็คิดภาพไปเนาะก็สิสาธุอยู่ผิดเลยนะที่หน้าผากเจ้าของอยู่ นะบัดนี้นี่เขาก็จะได้เคาะสดๆนะครับเพราะว่า นั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งหลายคนแล้วแววตานี่บ้านเมืองเขาถือกันเจ้าของขั้นถือกับมีนั่งอยู่เนี่ยนะครับเนี่ย อาจารย์เนาะเขาให้มา10 กว่างวดแล้วเจ้าของขั้นถือน้ำมูอยู่พี่น้องงวดเมื่อกี้เขาให้7 9เข่งๆเลยกับว่าถือไปตัดออกพ่อมูลังคนอาจารย์ก็บอกอยู่อย่าตัดออกเด้อ7 9แล้วงวดเมื่อกี้ผมก็ยังบอกอยู่ว่าปีนี้เป็นปีของปู่เลขของปู่ก็คือ9งูใหญ่ก็คือ9คือเลขมงคลบริวารคือ7คลิปนั้นใน TikTok ผมบอก797พร้อมนะครับคนเมือง6.7 ล้านนะครับแต่ห่วงกี่ก็คือปีของปู่ปู่จะแพงฤทธิ์ผมบอกเลยประเดิมด้วยเลข97เห็นไหม ก็ออก97 79เลยผมห้องเกือบตายนะครับ บางทีเต้นเกือบตายถือ20 บาท เต้นเกือบตายบ่กลับเลข เอ้ยกราบอยู่ว่าสันซื้อเลขบ่กลับยูทูบเบอร์ดังนี่ก็บ่กลับเนี่ยเสื้อฟ้าเขียวๆนี่ ตอนเก้างวด91นี่นะเอาไปถือ91น้ำผมแนงงวดนั่นกุ้งเน่า อ๋อถือ 2-3 คนบาทเนี่ยนะ ครับงวดนั่นก็91อาจารย์ก็ถือหลายลอตเตอรี่ก็75 ใบนะครับข้างใต้ไม่ต้องว่าถึง เนี่ยงวด91แล้วทายผมทุกมือเลขออกแล้วห้องเลยเฮ้ยไม่ถูกแต่หมามานะ โทรหาเมียบ่นี่ เมียบ่กลับเลขให้เพิ่นบ่นี่เฮียล่ะด่าเจ้าของบ่นี่แต่มันแล้วแต่ดวงพี่น้องขนาดอยู่น้ำกันเนี่ย เช่นเนี่ยเราถือ3ตัวเมื่อกี้อาจารย์ยังไม่ได้ถือ3ตัวน้ำเราได้เราได้เงินเป็นแสนยังเสียแล้วก็มีเจโบโคราชเนาะครับเจโบโคราชถูกไป7 ล้านนะครับเนาะ ตัวละ 80,000 ได้เจโบซื้อนะครับแล้วก็เพชรบุรีถึงรางวัลที่1เนาะครับเนาะ6 ล้านบาทนะครับเนาะ อาม่า89 ปีถูก1.4 ล้านอาม่าแจกเงินบุรพันธ์เอาเงินใส่มืออาจารย์50,000มือนั่นนะครับอาม่าแล้วถือดูแล้วครับตั้งแต่งวด446คุณละนะครับเนาะ ลูกศิษย์ผมก็จะมีหลายซุ้มพี่แจ๋วพี่หยังเนี่ยเพิ่นมาแต่เนี่ยเพิ่นก็จะติดตามผมตั้งแต่งวดแรกก็มี นะครับช่วงดังๆงวดแรกก็น่าจะเป็น1 กรกฎาคมผมเปิดตัวได้1 กรกฎาคมผมให้605 1 กรกฎาคมออก60516งวดน่ะแตก3ตัวกัน ผมกับรุ่นกันอยู่3คนครับสำนักเขาว่าคันมีคน แล้วก็มา16 กรกฎาคม16 กรกฎาคมผมให้30ถูกปู003อายุผม วันเกิดผมครบอายุ30พอดีเพราะว่าคำทำนายถ้าไปได้เบิ่งรายการตามรอยนาคา EP 13เนี่ย นะครับพ่อผมทำนายไว้ว่าเมื่ออายุ30ปีจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศถึงขั้นคนเข้าไม่ถึง20 กรกฎาคมเมื่อกี้ผมก็เลยครบ30ปีพอดีนะครับยังหันเลขกับเขารั่วมาเลยแล้วก็มาดังเนี่ย คนกับไอ้มือนี่เขาเป็นคนหน่อยนะครับเขาว่าถึงนี่หมายถึงอาจารย์นี่เขาว่าถึงสำนักเจ้าของลังมือเพราะว่าคนถ่ายรูปด้านข้างหน้าครับยางมานี่มาตะบาย2เนี่ยฮอดปี4 โมงแรงก็มีนะครับ มือแห่ก็เป็นลมคนประมาณ10,000มือแห่นะครับผู้ใดเห็นก็ประมาณ10,000โอ้มาแต่6 ทุ่มแม่ เอามาแต่6 ทุ่มก็ให้ถือหลายก็มูเด้อแม่เด้อ ผู้ลังคนเอาศาสตร์มานำมาแมันมาเบิ่งหมอลำเลยเดี๋ยวนี้ อ่ะ นะครับเดี๋ยวจะเข้าขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับผู้ใดบ่มีดวงอีหลีนะครับอาจารย์แนะนำไปหาปู่องค์ดำ บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ถ้ามันดวงเคล็ดอีหลีก็คือซื้อน้ำอาจารย์ไหนเขาตายเหมือนนั่นไปบนเอานะครับเนาะอย่าทำลายอาจารย์นอตตี้เด้อนะครับ กะบนนะครับปูกับมักหยังผลไม้เก้าอย่างหรือว่าบักขามหวานนี่ผมได้เว่าในไร่ไปแล้ว ปูน่าจะกินจนยึงบางทีก็เจ้าทั้งข้าวเหนียวทั้งบักขามหวานเต็มอยู่นะครับ คนเอามาฝากปูแต่ว่ารอบนี้เราบอกว่าห่อใส่ใบตองให้เรานำนะครับเนาะเราอยากกินแบบเก่าๆนะครับห่อใส่ใบตองหรือสอยไข่มุกก็ได้ที่ห้อยเต็มอยู่นะลองไปบ่นเบิ้งนะครับเวลาบ่นก็บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปด้วยนะครับเนาะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ศรัทธาถ้าเฮามีใจศรัทธาเฮาซื้อเลขไปแล้วนี่ ถือว่าถือกระสร้างเฮาอย่าไปคิดเฮาคิดว่าเฮาศรัทธาปูเดี๋ยวเราจะให้เองนะครับคือจังงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยผู้ลางคนเนี่ยจะเศร้าตามผมเลยแต่ผู้ลางคนตามต่อก็จะกลับได้เลขนะครับเนาะ ก็ไปขอปูเบิ้งนะครับ ก็ได้มีโชคมีลาภเดี๋ยวจะพาไหวปูมีไผถามอย่างบ่ครับ เอาน้อยอยู่บ่ นี่ไผเล่นน้อยมาอยู่นี่ อ่ะเอาจดน้อยจากบาทกันเด้อ เล่าบ่มีครับมื้อนี้ น้อยนะครับซื้อเอาคันเฮ็ดอยู่ตัวนี้ เราไม่มีครับก็ มีออมสินด้วยนี่เนาะงวดนี้ออมสินเราเข้าตลอดนะ3 4 6 7 1
ถ้าปัญหานนท์เรื่องนี้มีปัญหาเนาะ ครับมันที่เป็นคนไม่ดีน้องมันที่มันมาบ่นไว้สอบติดไปกับสอบพยาบาลน้องเรียนข้างหน้า
ครับ น้องนักเรียนที่ผมถ่ายรูปน้ำน้องไปใส่ล่ะ น้องสอบติดแพทย์กับพยาบาลนะครับเด้อก็แสดงความยินดีกับน้องน้ำนะครับเนาะเด็กหน่อยมาบ่นเรื่องหน้าที่ก็ได้เด้ออ่ะน้อยนะครับรูดสะเอ้ยรูดเก้า แม้ลงแต่ว่าบัน นะครับ97 93 37 94นะครับฟังอีกครั้ง97 93 37แล้วก็94 3ตัวมี973กับ974นะครับน้อยนะครับเนาะ ผู้ใดบ่เล่นก็อย่าไปจดเด้อมันสิเมิดหลายนะครับ ผู้ลางคนไปตั้งแต่น้อยเล่าวผีสัมพ่อหัวจมเนาะ <laughs> อ่ะมีไผถามยังบ่มาถามผมจะพาไหวปูครับ ผู้ใดจะติดสติกเกอร์นะครับอยู่ข้างหน้าเฮาลงทะเบียนติดฟรีนะครับเนาะแผ่นละ100แต่เฮาติดให้ฟรีนะครับเนาะผู้ใดอยากเอาไปติดรถนะครับแต่ว่าก็ให้ทีมงานยางติดให้เลยนะครับเนาะถ้าอาจารย์ไปเจอสติกเกอร์แต่ของมีน้ำปั๊มน้ำยางเนี่ยผมแจก200พี่น้องผมอยากเสียเงินนะครับเนาะติดให้ผมโหลดนะครับ ในสติกเกอร์ก็จะมีคาถาปูนะมะสะอุอิมาจิถ้าผู้ใดท่องขึ้นใจได้จะถือเลขตลอดก้อนเลขออกท่องเลยนะครับปูใหญ่ก็คือในถ้ำนั่นแหละ หลายคนสงสัยว่าในถ้ำเมื่อไปก็คือพ่อกับอาจารย์คนเก่านะครับปูใหญ่กับพ่ออาจารย์แหม่มแล้วตายแล้วล่ะตั้งแต่อายุ43เนาะผมมาขึ้นรับตำแหน่งเป็นอาจารย์ตั้งแต่ม.1 หมดละว่าตอนม.1 รับมาแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจเลยพี่น้องอยู่หน้าห้านอยู่นะครับนะ มาใส่ใจอีหลีตอนอายุ20ที่ออกเหล่าตลอดชีวิตเลยตอนนี้ก็10 ปีแล้วนะครับที่ออกเหล่ามานะครับเนาะ มาเดี๋ยวจะพาไหว้ปูเด้อบัดนี้เด้อ เอาไมค์คูเด้อ ฟังบอหน่อยเด้อ พี่ตั้มฟังบอด้วยเด้อครับ ผมลดเสียงของผม อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่ขอเอาพรขอเอาเนี้ยจังหน่อย สาธุครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ เนาะ นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเบิกดวงให้นะครับเนาะเบิกดวงในระหว่างที่อาจารย์อัญเชิญเทวดานี่ก็ให้เขารับตาแล้วก็ขอพรอีกรอบนึง นะครับพอเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะบอกยืนขึ้นแล้วเขาจังเคาะแล้วก็ย่างออกไปเลยผู้ใดมีลอตเตอรี่มีกระเป๋าก็จังถือขึ้นให้อาจารย์นะครับแล้วก็ส่วนครับ ถือยังบ่ <laughs> ไม่ครู่ นะครับอ่ะ ใครจะทายลูกก็จังวนมานะครับวัตถุมงคลในสำนักเสือเขียวน่ะเหมือนเนาะเสือเหมือนทุกมือครับนะครับเสือเขียวบ่มีนะครับเนาะเขาก็จะจังชมแนวอื่นกำไรก็น่าจะเหมือนแล้วนะครับเนาะกำไรรุ่นแรกของปูเด้อ <laughs> โอ้กูมานหน่อยแล้วนี่
อาจารย์น็อตเอาแว่นตาไว้ข้างหลังตอน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเฮาพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจรับตานะครับเนาะตั้งสมาธิให้ดี ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังวนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะละตะเตดันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคะหเนเคหะวัตุมีเขเตภุมมาจยันตุเทวา ชละทละวิสเมยคะคันทัปปนาคาติทันตาสันนิเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนะกาโรยมทันตาธัมมัสสวนะกาโรยมทันตาธัมมัสสวนะกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทเวนโตทิพวะจักขุงวิโสดายิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนะคะขันธริตัง นะมะโสวิมาจินะมะโสวิมาจินะมะโสวิมาจิ